อันนี้เสี่ยงทายจากถั่วนะครับ การทำนายแบบโบราณนี้เขาใช้ถั่ว ถั่วทำนายได้นะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วเราจะถามเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็หยิบถั่วขึ้นมานะครับ ทีนี้จะถามว่าการใช้ถั่วทำนายนี้จะเป็นยังไงดีไหม ดึงขึ้นมานะครับอ่าเสร็จแล้วนับออกทีละหกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เหลืออยู่ค่อยเหลืออยู่สี่เม็ด ถามว่าจะใช้ถั่วทำนายได้พอจะใช้ได้นะ สี่เม็ดนี่หมายถึงว่าพอจะใช้ทำนายได้ ถ้าเหลือถ้าออกมาคัดมาทีละหกนะครับถ้าเหลือเหลือหนึ่งเม็ดนี้แสดงว่า สิ่งที่ผู้ถามนั้น มีโอกาสดีนะครับ ถ้าถ้าเหลือ ถ้าเหลืออยู่สองเม็ดถ้าเหลืออยู่สองเม็ดนะครับ สิ่งที่ผู้ถามนะมีปัญหามีอุปสรรคแล้วก็จะดีนะครับ ถ้ามีเหลือสามเม็ดสามเม็ด สิ่งที่ถามนี่หมายความว่า มีปัญหามีอุปสรรคช้าหน่อยก็จะเป็นผลสำเร็จ แต่ถ้าเป็นสี่เม็ดถ้าเหลือสี่เม็ดนะครับสี่เม็ด ทำนายได้เลยว่าพอจะมีความหวังบ้าง แต่ถ้าเหลือห้าเม็ดอย่างนี้ความหวังเหลือน้อยละ ถ้าหกหกเม็ดถ้าเหลือหกเม็ดนี่หมายความว่าความหวังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ใช้ทำนายแบบง่ายๆนะครับ เป็นของโบราณโบราณนะครับไว้เสี่ยงทายทำนายโชคนะครับ